พูดถึงเกมในวันนี้หน่อยฮะ
ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสนุกมากนะครับ เราก็นำไปก่อนแล้วก็มาโดน ตีเสมอแล้วก็มาตามใน 10 นาทีสุดท้ายนะครับ ก็อาจจะเพราะเป็นการที่เรามีเวลาในการเตรียมตัวกันค่อนข้างที่จะน้อยไปนิดนะครับ เรามาถึงรอบนี้ได้ก็ค่อนข้างภูมิใจในผลงานของน้องๆทุกคนแล้วครับ
พูดถึงเป้าหมายของทีมต่อจากนี้นะครับ เพราะว่าก็คือตกรอบแล้ว คือจะทำยังไงต่อ
ครับก็คือวัตถุประสงค์การทำทีมพัทยายูไนเต็ด 2022 เนี่ยนะครับ วัตถุประสงค์หลักๆเราก็คือต้องการที่จะมีเวทีให้น้องๆเยาวชนชาวพัทยานะครับ มีเวทีในการที่จะมาแสดงความสามารถมีพอร์ตในการที่จะมาเล่นแล้วก็ต่อยอดไปในอนาคตนะครับ คือเราต้องการที่จะสนับสนุนเยาวชนชาวพัทยาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าแพ้หรือชนะเนี่ยเราก็ยังสนับสนุนต่อไป เพราะว่าวัตถุประสงค์หลักเราต้องการที่จะ มีเวทีในการที่จะให้เยาวชนชาวพัทยาได้แสดงความสามารถอยู่แล้วครับ
ฝากถึงแฟนบอลนะครับ วันนี้มากันเยอะเลย
ครับก็ชาวแฟนบอลที่มาเชียร์นะครับ ก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เราทำทีมขึ้นมาใหม่เนี่ยเราก็ตามมาเชียร์กันนะครับ เราก็ต้องขอโทษด้วยที่วันนี้เราแพ้นะครับ แต่เราก็ทำกันอย่างสุดความสามารถนะครับ เรามีการเตรียมตัวกันค่อนข้างที่จะน้อยจริงๆนะครับ เพราะว่าที่เราคุยกันเนี่ยตอนแรกเราก็ ฟอร์มทีมว่าเราจะทำทีมเพื่อเยาวชนชาวพัทยากันไหมนะครับ ก็ต่างคนก็ต่างคุยคุยคุยไปมาทำก็ทำเราทำแล้วก็เวลาค่อนข้างกระชั้นชิดในการที่จะมาลงแข่ง TA ครั้งนี้นะครับ เราก็เลยมีเวลาเตรียมทีมน้อย เพราะฉะนั้น เราก็รู้สึกว่าเราได้มาหาประสบการณ์นะครับ น้องๆหลายๆคนก็ได้ประสบการณ์ ถ้าเราวันนี้เนี่ยเราเกิดมาเตรียมทีมน้อยแล้วชนะชนะชนะมันดูปาฏิหาริย์ไปหน่อยนะครับ เราก็แพ้ก็ดีแล้วนะครับ เป็นประสบการณ์ในการให้น้องเนี่ยนำประสบการณ์ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาตัวเองต่อไปครับ